습니다.
ว้าว ว้าว คำแรกคือคำว่า
첫 번째
ฟาดมาก
F 발음 ฟาดมาก
ฟาดมาก
ฟา
together ฟาดมาก
ฟามา
ฟังมา
ใช่
ฟาด
ฟาดมาก
ฟา
F 발 음
อ่าช่วยสอนหน่อยได้ไหมฮะ
F F 발음 ฟาด
ฟา
ฟาด
ฟาด
ฟา
ฟา
มาก
มา
ฟา
네, 맞아요.
มา
ฟาดมาก
It's like ฟังมา
มันเขาบอกว่าเหมือนเหมือน
ฟา
ฟามา
คุณคำนี้มันคุณฟาดมาก
ฟาดมาก
ฟามา
ฟามา
ใช่
อันที่สอง
กับคำที่สอง
두 번째 거는
คำว่า เริ่มเลย
Blah blah.
โอ้
Love.
ดีมาก
너무 잘하셨 어요.
ดีมาก คุณฮันโซฮีต้องทำฮะ
네, 소희 씨는 한번
เริ่มเลย
럼러.
เริ่มเหรอ
ว้าคิดว่ารูปนี้ของคุณทั้งสองคนเหมาะกับคำไหนระหว่างฟาดมากกับ
Blah.
자, 그럼 첫 번 째 단어와 두 번째 단어 어떤 게 더 어울리는 슬랭일까요?
เริ่มเลย
지금 밑에서 다들 얘기 를 해주시고 있는 데 람라가 더 어울리는 것 같다라고 해주시고 계시거든요.
แฟนๆเชียร์เริ่มเลย
Love love
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เหรอ
เริ่มเลย
เอาอะไรดีฮะ
자, 선택하셨나요?
그걸로
ล้มเลย
เริ่มเลย
พูด
เริ่ม
แบบที่
พูดพร้อมกันได้ไหมฮะ
그러면 두 분이 같이 람라 해주실 수 있으세요?
one two three
เริ่มเลย
เริ่มเหรอ
อ่าเริ่มเลย
ความหมาย
คำนี้คำนี้จริงๆแล้วเป็นคำก็คือ start เริ่มเลย
약 간 시작 이 런 약간 부추기는 시작, 어 시작, 시작해, 약간 시작 이런 뜻이거든요.
เริ่มได้เลย เออ
아
ที่มาที่ไปของคำนี้เกิดจากที่มีฝ่าย A และฝ่าย B เขากำลังจะตีกัน แล้วก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งกำลังนั่งคอมเมนต์อยู่
이게 원래 유행어 였어요. 그거에 대해서 설명을 좀 해주 시.
นั่งคอมเมนต์อยู่เห็นว่าคนกำลังจะตีกัน มีความสุขก็เลยพิมพ์ไปว่า เริ่มเลย
이게 뭐였냐면 이게 되게 큰 유행어였었던 단어인데 이게 뭐였냐면 A 그리고 B가 둘이 약간 싸우려고 하는 그 시늉을 하는 거예요. 그래서 중간에 보고 있던 C가 아, 시작해 시작해 어 그래 부추기는 그래 바로 지금 시작해. 그래가지고 람라 이게 시작됐는데
아
ใช่
그때부 터 유행어
아
ใช่
로
Let's go yeah
เหมือนคุณกำลังจ่อปืนอยู่ตรงนี้ก็คือเริ่มเลย
에
어, 자 시작 약간 부추기는 사람이 그래서 람라라는 단어가
아
แต่ความหมายดีๆก็มีนะฮะ เช่นแบบว่าเราจะไปเที่ยวกัน หรือว่าเราเจอคนที่เราถูกใจ แล้วเราจะไปจีบเขาแล้วก็เริ่มเลย
너 약간 되게 긍정적인 그런 뜻이거든요. 내, 내, 예를 들어서 내가 무언가를 시작을 하려고 할 때, 아니면 여행을 가려고 할 때, 그래 가자. 아니면 예를 들어서 어 그래 해봐. 약간 이런 뜻도 있어가지고.
아
เริ่ม
Let's go.
Let's go. 네, 맞아요, 맞아요, 맞아요.
ใช่ฮะ โอเค เราสอนสามคำแสลงไปแล้ว
오늘 태국어 슬랭 세 개 배워가신 거예요.
ทวนฮะ พูดฮะ
그쵸?
ก่อนจะไปช่วงต่อไป
자,처음 부터 다 시 얘기해 주세요. 시작.
ฟังฟังมาก
คุณฮันโซฮีฮะ
พี่สาว
배 우, 강 국 배 우 두 분 같이
ทั้งคู่ฮะ together คำสุดท้าย
Love love.
เริ่มละ
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ
박수!
เก่งมาก